ครับสั้นๆนะครับ ChatGPT ทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็วันนี้เป็นเรื่องของการ setting อันแรกก็คือจะมีเมนูตรงนี้นะครับ เข้าไปที่ตัว ChatGPT ตัวที่ chat.openai.com นะครับ เราก็มากด New Chat ตรงด้านนี้นะครับ ครับ หลังจากนั้นเราก็พิมพ์แชทตรงด้านล่างสกรีนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีตัวอย่าง prompt หรือข้อเรียกว่าตัวอย่างการคุยกับ ChatGPT นะครับ เช่น การเขียนอีเมล การ brainstorming นะครับ การวางคอนเซปต์นะครับ การทำ calendar หรือปฏิทินนะครับ ครับ จากนั้นเราก็สามารถที่จะกดปุ่ม setting ที่อยู่ตรงนี้ได้นะครับ ปุ่ม setting ก็จะมีชื่อเรานะครับ แล้วก็มีจุดๆๆสามจุดตรงนี้นะครับ setting มีอะไรบ้างที่สำคัญนะครับ เราสามารถที่จะ ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะเคลียร์แชท ความหมายก็คือว่าเราสามารถสร้างลิงก์ได้นะครับ ในการที่เราแชทแล้วเราส่งลิงก์ไปหาเพื่อนตรงเมนูนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ delete ตัวลิงก์ที่เราแชร์ให้เพื่อนได้นะครับ ดูว่าเราแชร์อะไรไปให้เขานะครับ ดูแชทเก่านะครับ จริงๆก็เหมือนกับด้านซ้ายนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ Share Link สามารถที่จะ export data เป็นอีเมลได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น text นะครับ ก็สามารถที่จะไว้สำหรับ backup ตัวแชท เพราะว่า 30 วันเนี่ย ChatGPT เนี่ยอาจจะลบออกนะครับ แล้วก็ สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ ตัวนี้นะครับ ตัว send message ถ้าลงที่ตัว mobile app นะครับ สามารถที่จะพูดผ่านตัว Siri ได้นะครับ Siri ก็จะขึ้นข้อความตรงนี้ให้นะครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการ Share Link กดปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็กดที่ Share Link แล้วก็ Copy Link ตรงนี้สามารถ Copy ไปให้เพื่อนได้เลยนะครับ เพื่อนก็สามารถดูแชทที่เราคุยกับ ChatGPT ที่เป็นข้อความเนื้อหาได้นะครับ โดยไม่ต้องไป capture ส่งให้เพื่อนอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะง่ายเมื่อเรามีพิมพ์แชทเพิ่มเนี่ย ผมคิดว่าของเพื่อนก็จะอัปเดตด้วยนะครับ ครับ ต่อไปเป็นเรื่องของธีมปรับธีมสีได้นะครับ เป็น Dark Light นะครับ โดยปรับที่ตรง Setting นะครับ ตรงเมื่อกี้ที่เป็น Chat History Share Link ตรงนี้อยู่ที่ Data Control นะครับ อยู่ในเมนู Setting ตรงนี้นะครับ โอเค แค่นี้ก่อน เดี๋ยวลองมาเริ่มเวิร์กช็อปกันเลยนะครับ